สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อเราสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเสร็จแล้วเพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เราจึงจำเป็นต้องสร้างรั้วบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรั้วปูน รั้วไม้ หรือนำต้นไม้มาทำเป็นรั้ว เรานอกจากการสร้างรั้วให้สวยงามแล้ว ยังต้องคำนึงถึงหลักฮวงจุ้ยด้วย เพราะบางสิ่งที่สวยงาม แต่อาจนำพาชีวิตให้มีปัญหาเงินทองรั่วไหล เพื่อนๆควรพิจารณาหรือระวังไว้ด้วย และวันนี้เล่าเรื่องจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดู สิบ ลักษณะรั้วบ้านที่ไม่ดีควรหลีกเลี่ยง อาจทำให้ชีวิตมีปัญหา เงินทองรั่วไหลซึ่งก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ รั้วมีช่องว่าง หากบ้านไหนทำรั้วโดยมีช่องการเจาะเป็นช่วงๆ ตลอดแนวถือว่าไม่ดีนัก เพราะจะทำให้สมาชิกในบ้านมีแต่เรื่องวุ่นวาย ไม่มีความสุข มีเหตุเภทภัยต่างๆ และโรคร้ายมาเยือนอยู่เสมอ รั้วบ้านเตี้ยและโปร่ง บ้านบางหลังอาจสร้างรั้วบ้านที่ไม่สูงนัก และมีความโปร่งเพื่อทำให้บ้านดูโล่งและไม่อับทึบจนเกินไป สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆภายนอกได้ชัดเจนอีกด้วย ดูเหมือนจะดี แต่ความจริงแล้วไม่ดี ทั้งหลักการอยู่อาศัยและหลักการของฮวงจุ้ย คือขโมยสามารถเข้าได้สะดวก เพราะรั้วบ้านเตี้ยและโปร่งเกินไป คนภายนอกมองเข้ามาในบ้านได้สะดวก หากทำสิ่งต่างๆที่ไม่เหมาะสม คนอื่นก็จะสังเกตได้ง่าย ทำให้คนในบ้านมีปัญหา โชคลาภที่ควรจะเข้าบ้านกลับถูกพัดหายไปจนหมด รั้วมีซุ้มสูงด้านบน ประตูที่มีลักษณะเป็นซุ้มสูง ดูสวยงามโอ่อ่า และยิ่งใหญ่ในสายตาของหลายๆคนแต่ความสวยงามนั้นอาจนำมาซึ่งความหายนะต่างๆ ทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงที่จะซื้อบ้านลักษณะนี้ เพราะเมื่ออยู่อาศัยแล้วจะมีแต่เรื่องวุ่นวาย เดือดร้อน การงานตกต่ำถดถอย มีเหตุให้เสียเงินอยู่เสมอ รั้วเล่นระดับ รั้วบางแห่งออกแบบสวยงามด้วยลูกเล่นสมัยใหม่ คือสร้างให้เป็นลักษณะสูงๆต่ำๆไล่ระดับกันไป หากแต่ในทางฮวงจุ้ยแล้ว รั้วบ้านลักษณะนี้มีแต่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ลุ่มๆดอนๆ ขึ้นๆลงๆ การงานไม่รุ่งโรจน์ การเงินและความเป็นอยู่มีแต่จะถดถอย และพบอุปสรรคเสมอ ระยะห่างของรั้ว รั้วบ้านที่มีลักษณะดีก็คือ รั้วบ้านที่มีระยะห่างจากตัวบ้านไม่ต่ำกว่า ห้า เมตร และไม่ควรห่างมากจนเกินไป เพราะบ้านที่อยู่แล้วดี คือบ้านที่ปลูกอยู่กลางพื้นที่ ถ้าบ้านอยู่มุมใดมุมหนึ่งของที่ดินถือว่าไม่ค่อยดี รั้วบ้านแตกร้าว รั้วบ้านที่ดีนั้นจะต้องมีทั้งความสวยงามปลอดภัย และถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย เพราะหากไม่เป็นอย่างนั้นก็จะส่งผลเสียในหลายๆทาง ไม่ว่าจะทำให้ไม่มีความสวยงาม ความไม่ปลอดภัย และไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ส่งผลเสียต่อคนในบ้านมากมาย เช่นทำให้บ้านไม่สวยงาม ดูซอมซ่อในสายตาผู้พบเห็น หากเกิดการพังทลายขึ้นมา ย่อมทำให้คนในบ้านหรือบุคคลภายนอกได้รับบาดเจ็บได้ ทำให้โชคลาภและเงินทองรั่วไหลออกไปทางรอยแตกร้าวของรั้วบ้านได้ ยังควรซ่อมแซมรั้วบ้านให้กลับมาสวยงามและปลอดภัยดังเดิม ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่เสียเงินและเสียเวลามากนัก รั้วบ้านมีสองประตู หากเป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่แบบบ้านเดี่ยว หรือบ้านสร้างเองนั้น ก็อาจมีรั้วที่แตกต่างออกไปจากบ้านอื่นๆ คือมีรั้วที่มีประตูเข้าออกสองประตูด้วยกัน เพื่อความสะดวก ความสะดวกนั้นก็ดี แต่ถือว่าไม่ดี เพราะจะส่งผลเสียต่อคนในบ้าน ทำให้อยู่กันอย่างไม่มีความสุข มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ เป็นลักษณะบ่งบอกถึงความแตกแยก รั้วกั้นโชค รั้วบ้านของผู้มีชื่อเสียง ส่วนใหญ่มักสร้างเป็นกำแพงทึบตัน และมีความสูงมาก จนคนภายนอกไม่สามารถมองเห็นตัวบ้านได้เลย ดูเผินๆ ก็อาจมีความเป็นส่วนตัวดี แต่ที่แท้แล้วสภาพกำแพงเช่นนี้ คือรั้วบ้านที่กั้นโชคลาภแก่ผู้อยู่อาศัย สมาชิกในบ้านมีแต่ความหม่นหมอง ซึมเศร้า ทำสิ่งใดเหมือนจะได้ดี แต่ก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิด จึงควรหลีกเลี่ยง อย่าให้รั้วนั้นสูงและทึบ ราวกับเป็นกำแพงคุกมากกว่ารั้วบ้าน รั้วสูงมาก ปัจจุบันหลายท่านต่างนิยมทำรั้วบ้านให้มีความสูง เนื่องจากไว้ป้องกันขโมย แต่หากทางฮวงจุ้ยนั้น รั้วบ้านที่มีความสูงมากๆ จนดูคล้ายกำแพงคุกนั้น ไม่ใช่ลักษณะที่ดี จะส่งผลให้คนในบ้านขาดความอบอุ่น ขาดความสุขใจในชีวิต ขาดเพื่อนบ้านและมิตรแท้ ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองในทางที่หวัง ฐานะการเงินตกต่ำถดถอย รั้วบ้านทั้งสูงทั้งทึบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะของรั้วบ้านที่ไม่มีความเหมาะสมตามหลักฮวงจุ้ยและการอยู่อาศัย เพราะจะส่งผลเสียในเรื่องต่างๆ ให้ผู้อยู่อาศัยได้อย่างมากมาย อย่างเช่น ทำให้ไม่มีโชคลาภเข้ามาสู่คนในบ้านได้ เนื่องจากรั้วที่ทึบและสูงบดบังเอาไว้ ทำให้บ้านดูไม่สวยงาม อับทึบ และอากาศถ่ายเทไม่สะดวก ทำให้คนในบ้านกลายเป็นคนใจคอคับแคบ ไม่ชอบสุงสิง คบหากับใคร และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบลักษณะรั้วบ้านที่ไม่ดี ควรหลีกเลี่ยง อาจทำให้ชีวิตมีปัญหา เงินทองรั่วไหล ซึ่งถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ